คุณออกไปก่อนนะ
วันนี้ป้าอ๋อยแกลาค่ะแกไม่สบายเดี๋ยวยังไงพิมพ์ไปจัดการให้นะคะ
โอเคได้ได้
น้องขวัญเข้าไปไหนอะเห็นไปตั้งนานนะ
บอสทานแต่อาหารจืดชืดเดิมๆทุกวัน บอสไม่เบื่อบ้างเหรอคะ อยากลองทานอะไรใหม่ๆแซ่บๆดูบ้างไหมคะ
เอ้าแล้วคุณพิมพ์ล่ะ ออกจากออฟฟิศผมไป ผมไล่คุณออก บอกเขาว่าทานอะไรก็ได้นะ
พี่พิมพ์คะเดี๋ยวขวัญเอาไปให้บอสเองค่ะ
เชิญ
อ่าบอสคะพอดีคุณผู้หญิงโทรมาถามว่าเที่ยงนี้บอสจะทานอะไรดีคะ
อ้าวที่รักจะไปทำงานแล้วเหรอคะ
อืม
เย็นนี้อยากกินอะไรไหมเดี๋ยววันนี้ชิงทำแกงเขียวหวานที่พี่ชอบไว้ให้นะ
อืมได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
คุณพิมพ์
ค่ะผู้จัดการ
เดี๋ยวช่วยเอารายงานการประชุมของเมื่อวานให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะผู้จัดการ
อืมขอบคุณ อ้าวสวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีทุกคนคุณพิมพ์เดี๋ยวให้ป้าอ๋อยมาเคลียร์ห้องบอสให้หน่อยนะ
วันนี้ป้าอ๋อยแกลาค่ะแกไม่สบายเดี๋ยวยังไงพิมพ์ไปจัดการให้นะคะ
โอเคได้ได้
เดี๋ยวค่ะพี่พิมพ์ เดี๋ยวขวัญไปจัดการให้ค่ะ
เอ้าทำไมเป็นคุณอ่ะ
พี่พิมพ์ติดลูกค้าค่ะบอสขวัญก็เลยมาทำแทน
โอเคโอเค คุณออกไปก่อนนะ เหรอครับ ได้ครับได้ครับ
คุณพิมพ์
ค่ะผู้จัดการ
ลูกค้าที่ชื่อคุณฟิลิปอ่ะ
ค่ะ
ผมอ่านรายละเอียดของเขาแล้วนะคือโอเค
อืม
แล้วก็คุณพิมพ์หาเวลาทำสัญญาแล้วก็นัดเวลาเซ็นกับเขาได้เลยนะ
ได้เลยค่ะผู้จัดการ เออขวัญเดี๋ยวยังไงพี่อาจจะทำสัญญาของคุณฟิลิปให้แล้วก็เดี๋ยวขวัญนะเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
อืมโอเค
คุณพิมพ์
ค่ะบอส
เดี๋ยวช่วยเอากาแฟขึ้นมาที่ห้องบอสให้หน่อยนะ
ได้เลยค่ะบอส
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พิมพ์คะเดี๋ยวขวัญเอาไปให้บอสเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
ฮัลโหลคุณพี่
ค่ะ
ฉันฝากถามพี่หมวดหน่อยสิว่าตอนเที่ยงอยากกินอะไรฉันจะได้เตรียมให้
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวพิมพ์จัดการให้ค่ะ
โอเคจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์
ค่ะ
น้องขวัญเขาไปไหนอ่ะเห็นไปตั้งนานนะ
อ๋อเมื่อกี้น้องขวัญเขาไปเสิร์ฟกาแฟที่ห้องบอสอะค่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพิมพ์ไปตามนะคะ
อืมอืมอืม
กาแฟได้แล้วค่ะบอส
เอ้าแล้วคุณพิมพ์ล่ะ
พี่พิมพ์ติดประชุมอยู่กับผู้จัดการค่ะบอสขวัญก็เลยอาสามาให้แทน
โอเคเดี๋ยวไว้ตรงนี้นะ
ต่อไปนี้ถ้าบอสมีอะไรบอสเรียกขวัญได้เลยนะคะ ขวัญเต็มใจทำเพื่อบอสทุกอย่างเลย เมื่อยไหมคะขวัญนวดให้
ได้ เชิญ
อ่าบอสคะพอดีคุณผู้หญิงโทรมาถามว่าเที่ยงนี้บอสจะทานอะไรดีคะ
บอกเขาว่าทานอะไรก็ได้นะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่แก๊ป ค่ะเดี๋ยวช่วยมารับข้าวไปส่งที่บริษัท Mahanakhon Channel ให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
มาส่งข้าวครับ
ให้ใครคะ
ของคุณหัวครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ อาหารมาแล้วค่ะบอส
อืม
บอสทานแต่อาหารจืดชืดเดิมๆทุกวัน บอสไม่เบื่อบ้างเหรอคะ อยากลองทานอะไรใหม่ๆแซ่บๆดูบ้างไหมคะ
อันนี้ใบเสร็จนะคะพี่ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่ว่าน้องสองคนขยันแบบเนี้ยต่อไปคงได้เป็นเจ้าคนนายคน และพี่มีอะไรจะสอนหน่อยนะ ถ้าวันหนึ่งเราได้ดีขึ้นมาอย่าลืมวันนี้ที่เราเคยเหนื่อยเคยสู้มาด้วยกันสู้ๆนะจำคำที่พี่สอนไว้ล่ะ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับ นี่คุณทำอะไรอ่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมเหรอคะบอส
ออกจากออฟฟิศผมไป ผมไล่คุณออก แล้วพรุ่งนี้คุณก็ไม่ต้องมาทำงานอีก ผมจะบอกคุณให้นะ ผมไม่เบื่อหรอก อาหารที่ภรรยาทำมาให้ผมอ่ะ เพราะก่อนจะมีวันนี้เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา คุณออกไปซะ ฮัลโหลที่รัก
ฮัลโหล
เดี๋ยวเย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวนะ เดี๋ยวเราไปกินข้างนอกด้วยกัน
อ้าวพี่ไปกินข้างนอกทำไมอ่ะเรากินที่บ้านกันไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่เป็นไรฟังพี่ เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันนะ